ของประเทศกัมพูชาที่พยากรณ์โดยอาจารย์ณัฐนรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ของประเทศไทยที่ได้เคยทำนายไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2554 ในเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ซึ่งคำทำนายเนี่ยผ่านมาแล้ว 10 ปีกว่าลองมาฟังกันนะครับว่ามีเหตุการณ์ไหนจากคำทำนายที่ตรงบ้างโดยอาจารย์ณัฐนรรัตน์ได้เคยทำนายไว้ว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยดวงชะตาเมืองนั้นมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีที่เป็นธาตุน้ำคือราศีพิจิกซึ่งมีสัญลักษณ์ราศีคือแมงป่องหนำซ้ำยังมีดาวพระจันทร์กุมลัคนามีตำแหน่งเสื่อมคือเป็นนิจแปลความได้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่เก็บตัวตามนิสัยของราศีพิจิกแต่เป็นการเก็บตัวแบบซุ่มเงียบเนื่องจากเพราะในชะตาเมืองมีดาวในเรือนภพวินาศถึง4ดวงด้วยกันเรือนภพนี้ตามตำราว่าไว้ว่าถึงความเก็บซ่อนมีความลับไปจนถึงความพินาศแสดงถึงอนาคตความเติบโตในรูปแบบของความเจริญความศิวิไลนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ประกอบกับดาวการเงินของประเทศเขมรตกอยู่ในจุดมรณะซึ่งเป็นจุดเสื่อมอย่างรุนแรงในภาคการเงิน ต่อมานะครับอาจารย์ณัฐนรรัตน์เนี่ยยังเปิดเผยการทำนายตามดวงดาวอีกว่าต่อมาเนี่ยเห็นได้อีกชั้นที่ลึกลงไปถึงดาวในเรือนภพมรณะมาสถิตอยู่ในภพวินาศทำให้ดวงเมืองของประเทศกัมพูชาตามภูมิโหราศาสตร์ย่อมหมายความถึงดวงชะตาของประเทศเขมรเนี่ยจากนี้ไปอีกไม่นานจะเข้าขั้นหมดสิ้นสถานะการเงินคงคลังและจะเกิดวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ของประเทศที่หนักยิ่งกว่าในปัจจุบันหลายร้อยเท่าและจะนำพาไปถึงความพินาศของฝ่ายบริหารแผ่นดินและความตกต่ำในชีวิตความเป็นอยู่ที่หนักหน่วงยากแค้นกอบกับมุมดาวเจ้าเรือนอริคือศัตรูโดยเฉพาะภายในกันเองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายสูญเสียผลประโยชน์และแรงกดดันจากประชาชนในกลุ่มย่อยหลายกลุ่มจะเข้ารวมตัวกันรวมถึงการคอร์รัปชันของพรรคพวกตนเองมาอย่างยาวนานย่อมหมายถึงต่อไปเนี่ยจะเกิดการลุกฮือในภาคประชาชนเพื่อล้มล้างรัฐบาลจนทำให้เกิดการนองเลือดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติกัมพูชา อาจารย์ณัฐนรรัตน์โหรชื่อดังยังทำนายประเทศกัมพูชาต่ออีกว่าดาวอาทิตย์ซึ่งหมายถึงผู้นำของประเทศเขมรนี้ประมุขสูงสุดของประเทศมีตำแหน่งเป็นนิจคือไร้พลังเป็นเพียงชื่อและหุ่นให้เชิดอยู่ในตำแหน่งวินาศคืออยู่ในมุมอับแสงแสดงถึงสถาบันกษัตริย์ของเขมรเนี่ยมิอาจมีบทบาทต่อประเทศได้เลยเป็นดวงฤกษ์ที่แปลกมากที่จัดให้ระบอบกษัตริย์หมดสิ้นซึ่งอำนาจและบารมี เพราะพระอาทิตย์ที่เป็น center ของจักรวาลของเมืองและของประเทศกัมพูชาเนี่ยไร้คุณภาพและไร้พลังงานโดยสิ้นเชิงบวกกับความเป็นดาวกาลกินีเนื่องเพราะชะตาเมืองเกิดในวันจันทร์ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นกาลีคือเสื่อมสนิทแสดงถึงตราบใดที่ยังไม่มีผู้ใดล้มล้างระบอบฮุนเซนแล้วจัดการเปลี่ยนชะตาเมืองเปลี่ยนเมืองหลวงหรือเปลี่ยนสถานที่ตั้งหน่วยงานราชการใหม่ทั้งหมด ย่อมยากที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในการต่อไปเพราะดาวตัวแทนสถาบันใหญ่สุดของชาตินั้นหมดพลังงานไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว อาจารย์ณัฐนรรัตน์โหรชื่อดังยังชี้ไปถึงจุดที่น่าสังเกตของดวงประเทศกัมพูชาต่ออีกว่าดวงเมืองเขมรที่ลัคนาอยู่ในราศีพิจิกกับประเทศไทยของเราเนี่ยอันลัคนานั้นสถิตอยู่ในราศีเมษทำให้ตำแหน่งของสองประเทศนี้จึงเป็นตำแหน่งอริและมรณะต่อกันอีกทั้งดาวเจ้าเรือนตนคือตัวเมืองที่เป็นตัวแทนประเทศเป็นดาวพระอังคารยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นศัตรูอย่างถาวรต่อกันนำพาให้สองประเทศนี้ยากต่อการรักษาไมตรีต่อกันได้แบบยาวนานดาวประจำตัวของเขมรเป็นดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งสงครามอยู่ในเรือนดาวพุธคือความขัดแย้งเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรจุดนี้ตามตำราโบราณท่านพูดถึงดาวมหาจักรไว้ว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นหมายถึงต้องมีสงครามครับดวงประเทศนี้ต้องการสงครามไม่ว่าจะอีกกี่สิบปีกี่ร้อยปีก็ไม่มีวันที่จะหยุดการทำสงครามอย่างแน่นอนล้าน